สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักร้อยบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ มีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขดับสามเลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวดติดต่อกันสำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะเช็คเอ่อเฉพาะงวดแรกกับงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สาม สองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบ แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งเดือนสองปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่สิบหกเดือนหนึ่งปีหกสอง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเจ็ด ก็จะได้เลขดับเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดไม่ตรงกับหนึ่งนะครับดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง สามก็ไม่ตรงกับแปดนะครับงวดที่สาม สามก็ไม่ตรงกับหก ดับตลอดนะครับหน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เก้าไม่ตรงกับศูนย์ แปดไม่ตรงกับสี่ แปดไม่ตรงกับเจ็ด ดับตลอดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ศูนย์ไม่ตรงกับสอง สามไม่ตรงกับสี่ ห้าไม่ตรงกับเก้า ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด หกไม่ตรงกับศูนย์ สี่ไม่ตรงกับแปด หกไม่ตรงกับศูนย์ ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า เก้าไม่ตรงกับสี่ ห้าไม่ตรงกับสอง ดับตลอดนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังงวดที่ห้าสิบเก้ากันเลยนะครับคืองวดที่สิบหกเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้น คืองวดที่หนึ่งสิงหาคม เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์เป็นสิบก็จะได้เลขดับสิบ ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์ไม่ตรงกับเจ็ดนะครับดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันนะครับ มาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกสิงหาคม ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขศูนย์นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่ห้า บวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสอง บวกด้วยแถวที่สิบห้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเก้าได้ผลลัพธ์ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่หนึ่งเดือนสองปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกเดือนหนึ่งปีหกสอง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสองผลการออกเลขท้ายสามตัวบนหนึ่ง สาม สี่ สองไม่ตรงกันหนึ่งนะครับดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ งวดที่สอง หกก็ไม่ตรงกับแปด งวดที่สาม สามไม่ตรงกับหก ดับตลอดนะครับ ผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หกไม่ตรงกับศูนย์ สามไม่ตรงกับสี่ เก้าไม่ตรงกับเจ็ด ดับตลอดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก สี่ไม่ตรงกับศูนย์ หนึ่งไม่ตรงกับสี่ ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด สองไม่ตรงกับศูนย์ เจ็ดไม่ตรงกับแปด ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า หกไม่ตรงกับสี่ ห้าไม่ตรงกับสอง มาเช็คผลย้อนหลังงวดที่ห้าสิบเก้ากันเลยนะครับ คืองวดที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นงวดที่หนึ่งสิงหาคม หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสองผลการออกเลขท้ายสามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์ สองไม่ตรงกับเจ็ดนะครับดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูนะครับมาสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่สิบหกสิงหาคม ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ ดังนั้นสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบน งวดที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสี่นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สามจะใช้แถวที่ห้าบวกกันสองครั้งบวกด้วยแถวที่สิบสองบวกด้วยแถวแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบหก สองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่สิบหกมกราคม เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขดับสองผลการออกเลขท้ายสามตัวบนหนึ่ง สาม สี่ สองไม่ตรงกันหนึ่งนะครับดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ งวดที่สอง เจ็ดก็ไม่ตรงกับแปดงวดที่สาม หนึ่งก็ไม่ตรงกับหก ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ห้าไม่ตรงกับศูนย์ ศูนย์ไม่ตรงกับสี่ ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับหน้านี้จะดับงวดที่สิบห้าถึงสามสิบหก หกไม่ตรงกับสอง เจ็ดไม่ตรงกับสี่ สามไม่ตรงกับเก้า ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด สองไม่ตรงกับศูนย์ สองไม่ตรงกับแปด หกไม่ตรงกับศูนย์ ดับตลอดนะครับผมข้ามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า สองไม่ตรงกับสี่ แปดไม่ตรงกับสอง หนึ่งไม่ตรงกับเจ็ด ดับมาเช็คผลย้อนหลังงวดที่สิบหกสิงหาคม ที่ผ่านมากันเลยนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคือว่าหนึ่งสิงหาคม หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้าผลการออกเลขท้ายสามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์ เก้าไม่ตรงกับเจ็ดนะครับดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้ เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดที่หนึ่งกันยายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกสิงหาคม ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ด ดังนั้นสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขเจ็ดนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับ เลขดับปักหลักร้อยบนทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่า งวดนี้จะคงดับต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ